สำหรับตัวอย่างนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จริงๆคราวที่แล้วอาจารย์เคยบอกไปแล้วว่า ลักษณะของเรื่องของการเปลี่ยนตัวแปรเนี่ยมันมักจะเป็นกรณีลักษณะที่ ทำให้ถ้าเป็นเคสของตัวอย่างแรกเนาะคราวที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้เปิดจอใหญ่ อ่ะ ถ้าเป็นอย่างคราวที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถ integrate โดยตรงตั้งแต่ตอนแรกได้นะคะแต่ถ้าเกิดพอเราทำการเปลี่ยนตัวแปรนะไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ้เจ้า ขอบเขตเนาะที่รูปมันก็จะดูง่ายขึ้นนะคะแล้วก็การ integrate เนี่ยก็จะง่ายด้วยคราวนี้เรามาลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างกัน ตัวอย่างนี้นะคะตัวอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้เราหาค่าของ double integral นะคะ y กำลังสองส่วน x dx dy ดูแล้วตัว integrand เนี่ยก็ ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะคะคราวนี้ แต่ว่าตัว r เนี่ยเขาบอกมาเป็นลักษณะที่เป็นบริเวณนะคะที่มันล้อมรอบด้วยเส้นโค้งทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันอ่ะเรามาดูทีละเส้นนะ เส้นแรกเนี่ย y กำลังสองเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะเส้นนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นพาราโบลานะคะอ้อมแกน x เนาะอ้อมแกนที่ยกกำลังหนึ่งนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันเส้นที่สองก็เหมือนกันเป็นพาราโบลาเหมือนกันเลยนะคะเป็นพาราโบลาสองเส้นนะคะเส้นโค้งนะในขณะที่อีก สอง curve นะคะที่มาล้อมรอบบริเวณ R ของเราเนี่ยเป็น xy เท่ากับหนึ่งกับ xy เท่ากับสองนะคะซึ่งจริงๆตัวนี้ก็คือ ไฮเพอร์โบลิกมุมฉากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูรูปกันนะ ข้อนี้เนี่ยจะสังเกตว่าตัว integrand นะคะ ไม่ได้น่ากังวลแต่ ตัวบริเวณนี่แหละที่น่ากังวลอ่ะลองมาดูรูป เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ถ้าเป็นตัวแรกเลยนะคะ y กำลังสองเท่ากับ สอง เอ็กซ์ เนาะ ตรงนี้เป็น พาราโบลาอ้อมแกน x เนี่ยก็จะเป็นตัวเส้นสีแดงเห็นไหมคะ ในขณะที่ตัวที่สอง y กำลังสองเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ก็จะเป็นพาราโบลาเช่นเดียวกันนะคะอ้อมแกน x นะตรงนี้เส้นสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ กับตัวที่เป็นไฮเพอร์โบลิกมุมฉากนะคะ x คูณกับ y เท่ากับหนึ่งอันนี้เส้นสีเขียว เส้นนี้จริงๆมันมันไม่ได้มีแค่ใน quadrant ที่หนึ่งนะมันมีเนี่ยถ้าสังเกตตรงนี้มันจะมีใน quadrant ที่สามด้วยนะคะไฮเพอร์โบลามุมฉากนะคะหน้าตามันจะเป็นแบบเนี้ย อ่า กับอีกตัวหนึ่ง x คูณ y เท่ากับสองก็เป็นเส้นสีม่วงๆตรงนี้นะคะลักษณะเดียวกันจริงๆถ้ารูปนี้จะเห็นได้ว่ามันมีเส้นสีม่วงอยู่นะคะแต่เขาเอาแค่ใน quadrant ที่หนึ่งอ่ะพอเอาใน quadrant ที่หนึ่งอาจารย์ก็เลย crop รูปมาแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะ ไม่ได้มีในเอกสารนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกตัวอย่างในเอกสารเนี่ย อาจารย์ทรงพลเขาอธิบายละเอียดครบทุกข้อหมดแล้วเนาะ ก็ให้ไปดูในนั้นนะคะ อ่ะ คราวนี้ พอจากตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าบริเวณ R ของเรานะคะ มันจะต้องถูกล้อมรอบด้วยสี่ curve นี้ อ่ะ ซึ่งถ้าดูจากรูปก็ชัดเจนเลยว่า R อยู่ตรงนี้ เนาะ อืม ซึ่งจากตัว R ที่เราเห็นนะคะ จะเห็นได้ว่ามันดูเป็นรูปแบบเหมือนสี่เหลี่ยมเอียงๆก็จริงนะ แต่ว่าการหาพื้นที่ในการ integrate เนี่ย มันต้องมีการแบ่งเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้เส้นสีแดงเห็นไหม ตรงนี้เส้นสีฟ้านะคะ เวลาที่เราหาจุดตัดเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ แค่หาจุดตัดเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ อ่ะ ต้องหานะคะ จุดตัดทั้งหมดเพื่อหาค่าแกน x หาค่าแกน y เนี่ย ค่ามันก็ดูเหมือนไม่ใช่เป็นจำนวนเต็มด้วยเนาะ ก็มีแนวโน้มว่าจะคำนวณยากนะคะ และถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะทำการหาขอบเขตการ integrate เนี่ย ถ้าสมมุติเราวิ่งค่าแกน y นะคะ นี่ สังเกตตรงนี้จะเป็นเส้นสีฟ้าแล้ววิ่งไป เอ้ย เส้นสีเขียวแล้ววิ่งไปเจอสีฟ้า แต่พอกระเถิบออกมาอีกหน่อยนะคะ มันจะกลายเป็นเส้นสีชมพูเห็นไหม เส้นสีแดงของเราอะแล้วก็วิ่งไปหาเส้นสีฟ้า แต่พอกระเถิบอีกนิดนึง กลายเป็นไอ้เจ้าตัวเส้นสีแดงหรือสีชมพูเนี่ยนะคะ แล้วก็วิ่งไปเจอเส้นสีม่วง เห็นไหม มันต้องแบ่งช่วงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทำนองเดียวกันกับ ถ้าเราเอาค่า x นะคะ เอา dx ไว้ข้างใน เนี่ย อย่างตัวอย่างนี้ก็คือเอา dx ไว้ข้างในเนาะ ถ้าเอา dx ไว้ข้างในเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ มันเป็นเส้นสีเขียว แล้วก็วิ่งไปเจอสีแดง อ่ะ พอกระเถิบขึ้นมาอีกหน่อย กลายเป็นเส้นสีฟ้า แล้วก็วิ่งไปเจอ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก่อน สีฟ้า แล้วไปเจอสีแดง อ่ะ เมื่อกี้เขียวแดงนะ ตรงนี้ฟ้าไปเจอแดง แล้วก็เถิบขึ้นอีกหน่อย กลายเป็นเส้นสีฟ้าไปเจอเส้นสีม่วง ดังนั้นหมายความว่าไม่ว่าตรงนี้นะคะ เราจะใช้ dx dy หรือ dy dx ก็แล้วแต่ จะเห็นได้ว่าการแบ่งช่วงของการอินทิเกรตของเราเนี่ยจะต้องใช้ถึงสามช่วงด้วยกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนมันคงไม่ง่ายต่อการคำนวณนะคะ เราก็เลยอาศัยการเปลี่ยนตัวแปรเนี่ยเข้ามาช่วย แต่ว่าการเปลี่ยนตัวแปรถามว่าถ้าเป็นตัวอย่างข้อก่อนหน้านั้น อ่า ตัวอย่างข้อนี้เนาะ เขาบอกให้เราเลยว่า เออ คุณต้องแปลง u นะ x บวก y ให้กลายเป็น u แล้วก็ y ให้เป็น uv อย่างเงี้ย อันนี้เขาบอกมาชัดเจนนะคะ แต่พอเป็นข้อนี้ จะเห็นได้ว่าเขายังไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตได้ ให้เราสังเกตจาก ตัว curve นะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะของตัว curve เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนตัวแปรแล้วทำให้ขอบเขตการอินทิเกรตของเราเนี่ยง่ายขึ้นได้ โดยอ่าดูจากคู่แรกก่อนเนาะ จากคู่แรกเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่ามันเป็นลักษณะ y กำลังสองเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กับ y กำลังสองเท่ากับ สาม เอ็กซ์ จริงๆ ถ้าเราเขียนใหม่ เราจะสามารถเขียนเป็น y กำลังสองส่วน x เท่ากับสองนะคะ กับ y กำลังสองส่วน x เท่ากับสามได้ เห็นไหม เราเริ่มเห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ที่ เออ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น u หรือเป็น v นะคะ ขอบเขตของ u กับ v เนี่ย มันจะกลายเป็นขอบเขตที่เป็นค่าคงที่ถึงค่าคงที่ทันทีนะ อ่ะ เช่นเดียวกันกับสองตัวนี้ อ่า x คูณ y เท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วก็ x คูณ y เท่ากับสอง ตัวนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ค่อนข้างชัด ชัดกว่าเมื่อกี้อีกด้วยซ้ำนะคะ ว่าเราจะได้ว่าตัว xy เท่ากับหนึ่งกับ x คูณ y เท่ากับสอง ถ้าเราให้ความสัมพันธ์ตัว x คูณ y เนี่ยเป็น u หรือเป็น v ก็ได้นะคะ เราจะได้ว่าไอ้เจ้าเส้นสองเส้นที่เป็นขอบเนี่ยจะกลายไปเป็นเส้นตรง ซึ่งทำให้เป็นขอบเขตจากค่าคงที่ถึงค่าคงที่เช่นเดียวกัน มันก็จะทำให้รูปนี้เปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ อ่ะ และเนี่ยแหละคือตัวเทคนิคหลักเลยของการเปลี่ยนตัวแปรนะคะ ทำให้ขอบเขตการอินทิเกรตเนี่ยมันง่ายขึ้น อ่ะ โอเค เราก็มาลองดูตรงนี้เนาะ ข้อนี้เดี๋ยวอาจารย์คงจะอธิบายละเอียดแล้วก็ไปช้านิดนึง เพราะว่าอ่ามันไม่ได้มีในเอกสารเรานะคะ เราก็ค่อยๆวาดนะคะ ถ้าวาดไม่ทันก็เดี๋ยวย้อนวิดีโอแล้วก็กลับมาวาดในตัว detail อีกทีหนึ่งเนาะ แต่อาจารย์จะพยายามพูดรายละเอียดเยอะๆนะคะ เราจะได้มีเวลาในการจดทันนะคะ อ่ะ โอเค คราวนี้ อย่างที่อาจารย์พูดเนาะ เราก็เลือกเลยค่ะ เอาตัวหนึ่งก็คือให้เป็น u แล้วกันนะคะ เราให้ u เนี่ยเป็นตัว y กำลังสองส่วน x นะคะ ก็คือมาจากเมื่อกี้นี้ แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งคือ v เนี่ยเป็น x คูณกับ y อ่ะ สิ่งที่ได้มาจากตัวการแปลง u ก็คือสองขอบเขตนี้ อ่ะ เริ่มจากทีละตัวนะคะ เอาสีฟ้าก่อนนะ สีฟ้าเส้นนี้เนี่ย เดิมมันเคยเป็นเส้นโค้งตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นโค้งพาราโบลา เพราะฉะนั้นจาก y กำลังสองเท่ากับ สาม เอ็กซ์ เมื่อเราจัดรูปใหม่มันคือ y กำลังสองส่วน x ก็จะเท่ากับสาม และจากการกำหนด u ให้เป็น y กำลังสองส่วน x จะทำให้เราได้ว่า u เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นเส้นนี้ นะคะจะถูกแปลงไปอีกพิกัดหนึ่งโดยกลายเป็นเส้น u เท่ากับสามเดี๋ยวอาจารย์เปิดรูปถัดไปให้ดูก่อนนะคะ อ่ะโอเคตรงนี้วงให้ดูอีกทีนะ ตอนนี้มันคือเส้นนี้แหละเห็นไหมคะ เราแปลงจากเส้นสีฟ้าเดิมเส้นนี้นะที่เป็นโค้งพาราโบลา พอจัดรูปเสร็จเรียบร้อยขอบเขตตัวนี้นะคะก็จะกลายมาเป็นเส้นตรงตรงนี้แทนเนี่ยเส้นตรง u เท่ากับสามแทน อ่าในขณะที่ตัวที่สองอ่าอันนี้สีแดงเนาะสีแดงก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นตัวที่เป็น y กำลังสองเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะอันนี้ทำลักษณะเดียวกันเลยจะเห็นได้ว่าพอจัดรูปใหม่ y กำลังสองส่วน x จะเป็นสอง นะคะเพราะฉะนั้น y กำลังสองส่วน x ก็จะคือ u อ่าเราจะได้ u เนี่ยขอบเขตนะคะตัวตัวเส้นโค้งเนี่ยจะถูกแปลงไปสู่เส้น u เท่ากับสอง เห็นไหม อ่ะเส้นต่อไป คราวนี้สีเขียว นะคะ คราวนี้เรามาดูเส้นนี้กันบ้างนะคะเส้นตัวที่เป็น x คูณ y เท่ากับหนึ่งหรือตัว ไฮเพอร์โบลามุมฉากนะคะตัวนี้เราก็ใช้การแปลงของ v เนาะที่เท่ากับ xy เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ v เท่ากับหนึ่ง อ่ะ v เท่ากับหนึ่งก็เส้นนี้ เสร็จแล้วอีกหนึ่งตัวสุดท้ายสีม่วง อ่ะก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้จะเห็นได้ว่าเราก็จะได้ออกมาเป็นตัว x คูณ y เท่ากับหนึ่งเอ้ยขอโทษ x คูณ y เท่ากับสองนะคะหรือตัว v เท่ากับสองเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นเส้นนี้ อ่าเห็นป่าวว่าเดิมนะคะตัว region R บริเวณ R ของเราเนี่ยที่อยู่ในตัวระนาบ x y เดิมมันเป็นรูปที่แบบลักษณะหน้าตาแบบนี้ พอมันทำการแปลงนะคะ ไปสู่ตัวพิกัด ยู วี สังเกตตรงนี้แกนเขาจะเปลี่ยนเป็นแกน ยู วี แทนแกน x y เห็นไหมคะแล้วพอวาดรูปปั๊บไอ้เจ้าตัวบริเวณ R ของเราเนี่ยที่เป็น R บนระนาบ ยู วี มันจะกลายเป็นตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เจ้าตัวขอบเขตการอินทิเกรตที่ง่ายที่สุดเบสิกสุดนะคะแบบแรกเลยก็คือเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งขอบเขตจะเป็นจากค่าคงที่ถึงค่าคงที่คำนวณง่าย อ่ะโอเคนะตอนนี้เราได้ ขอบเขตการอินทิเกรตละนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกแปลงเนาะจากเดิมที่เป็น R x y เนี่ยค่ะไปสู่ตัวที่เป็น R U V เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตรงนี้ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น U กับ V ด้วยซึ่งตรงนี้ง่ายเพราะว่าตัวนี้ มันก็คือตรงกับ u เลยนะคะ เราก็จะได้ว่า อินทิเกรนข้างในตรงเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็น u ได้ อ่ะ คราวนี้เหลือใครล่ะ ก็จะเหลือ dx dy นะคะอ่ะซึ่งตัวนี้ dx dy เดี๋ยวต้องถูกเปลี่ยนเป็น absolute ของ Jacobian ยู วี เนาะ แล้วค่อย du dv หรือจะเป็น dv du ก็ได้นะคะ อ่ะโอเค เราไปหน้าถัดไปนะ อ้าวเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำถัดไปนะคะ ก็คือเราจะมาทำการหา Jacobian ยู วี กัน อ่ะ ตรงนี้ จากตัว Jacobian ยู วี อาจารย์ก็ยกตัว definition มาให้ดูอีกทีนึงเนาะว่าไอ้เวลาหา Jacobian ยู วี นะคะ มันคือเดิมเนี่ย เราจะทำการเปลี่ยนจาก x y ไปเป็น ยู วี เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ partial x by partial u นะคะ เปลี่ยน x ในรูปของ u เนาะ partial x by partial v partial y by partial u แล้วก็ partial y by partial v หา determinant นะคะ ขนาดสองคูณสองตรงนี้นะ เราจะได้ออกมาเป็น Jacobian ยู วี อ่ะ แต่การที่เราจะหาตรงนี้ได้นะคะ สังเกตนะ เราจะต้อง diff x เทียบกับ u เพราะฉะนั้นเราควรจะเขียน x ในรูปของอะไรที่มันเป็น ยู วี เนาะ เราถึงจะหา diff x เทียบ u กับ diff x เทียบ v ออกมาได้นะคะ แต่เผอิญว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย ถ้าเราจะหา diff x เทียบกับ u หรือ diff x เทียบกับ v แต่ตอนนี้ดูจากการแปลงเนี่ย u มันอยู่ในรูปของ y กับ x v มันอยู่ในรูปของ y กับ x ถามว่าเราจะมาเขียนเป็นตัวนี้ได้ยังไงนะคะคำตอบก็คือจริงๆแล้วมันทำได้ โดยการที่เราจะต้องแก้ระบบสมการเนาะ ก็คือจัดรูปมันใหม่นะคะ คือเปลี่ยนให้มันเป็น x เท่ากับในรูป ยู วี y เท่ากับในรูป ยู วี แล้วก็จะทำการหา partial diff ได้อ่ะแต่ขั้นตอนในการทำ x y ให้เป็น ยู วี แบบนี้ มันก็ดูจากตรงนี้แล้วก็เออ น่าจะเสียเวลาพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่ารูปมันไม่ได้เป็นรูปที่มันบวกลบกันธรรมดาเนาะ มันไม่ได้ย้ายข้างง่ายเหมือนกับตัวอย่างข้อที่ผ่านมา หรือตัวอย่างในหนังสือนะคะ คราวนี้เขาก็มาดูตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะ เราก็จะเห็นได้ว่าแทนที่เราจะทำการหา Jacobian ยู วี จาก partial x by partial u เห็นไหมคะ diff x เทียบ u อ่ะ แล้วก็ diff x เทียบ v แบบเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เราอาจจะไม่ใช้แบบ direct ตามนิยามก็ได้นะ ต้องพยายามดูตัว u กับตัว v ไอตัวการแปลงที่ให้มาค่ะ ว่ามันสามารถเปลี่ยนได้ง่ายไหม ถ้ามันเปลี่ยนได้ง่าย ให้เราใช้กลับตัวนี้ เป็นตัวนี้แทน อ่า ตัวนี้จะเห็นได้ว่าจากเดิมที่เป็น partial x y ตัวนี้เนาะ by partial uv ตัวนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่ง ส่วน partial uv by partial xy แทน อ่ะ ซึ่งจากตรงนี้เราจะสังเกตว่าพอเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้ปั๊บ มันจะเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงของ u กับ v และไปเทียบกับ x กับ y แทนนะคะ ไอ้เจ้าตัว determinant มันก็แค่ตกไปอยู่ที่ตัวส่วน แต่มันจะคือ diff u เทียบ x อ่า เป็น u subscript x นะ แล้วก็ diff u เทียบ y เป็น u subscript y แล้วค่อย diff v เทียบ x อ่า ตรงนี้ก็ v subscript x แล้วก็ diff v เทียบ y ตัวนี้เป็น v subscript y ซึ่งพอเปลี่ยนเป็นรูปนี้แล้วเนี่ยค่ะ มันหา partial diff ง่าย เพราะว่าตอนนี้ตัวการแปลงของเราอะทั้งสองตัวเลยนะ สังเกต มันเป็น u ในรูป xy แล้วก็ v ในรูป xy เลย ซึ่งพอเป็นรูปแบบนี้เรา diff u เทียบ x ง่าย diff u เทียบ y ก็ง่าย diff v เทียบ x ก็ง่าย diff v เทียบ y ก็ง่าย ไม่ต้องจัดรูปใหม่เลยนะคะอ่าดังนั้นเราค่อยๆ diff ทีละตัวนะ โดยเริ่มจากตรงนี้ก่อนอ่าตัวแรกนะคะ diff u เทียบ x อ่ะเราก็ดู u u ของเราเนี่ย ถ้าเขียนใหม่ โอ้สีมันอาจจะพวกเรามองไม่ชัดนะ เดี๋ยวอาจารย์เอาสีสีเขียวดีกว่า อ่ะตัวนี้นะคะ จากตรงนี้จะเห็นได้ว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงอ่ะเอา diff u เทียบ x ก่อนนะ ถ้าเราจะ diff u เทียบ x นะคะ เราเขียน u ใหม่ให้มันพร้อม diff เนาะ เพราะ x อะมันไปอยู่ที่ตัวส่วน เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนใหม่เป็น x ยกกำลังลบหนึ่งเนาะ แล้วก็ y กำลังสอง เพราะฉะนั้น partial u by partial x หรือ u subscript x ตัวนี้นะคะ เราจะทำการ diff เทียบ x โดยมอง y กำลังสองเป็นค่าคงที่ อ่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะใส่ y กำลังสองไว้เหมือนเดิม รอก่อนเลย diff x ยกกำลังลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่ง x ยกกำลังลบสองอ่ะ ซึ่งก็คือลบ y กำลังสองส่วน x กำลังสองนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค คราวนี้ จากตรงนี้เนาะเราก็จะได้ตัวนี้ออกมา อ่ะ คราวนี้ตัวถัดไปเปลี่ยนสีให้นะคะ จะได้ดู detail ของการ diff นิดนึง ตัวนี้ diff u เทียบ y คราวนี้ diff เทียบ y นะ เพราะฉะนั้น diff u เทียบ y สามารถใช้ตัวเดิมได้นะคะ ใช้ตัว u เท่ากับ y กำลังสองส่วน x ได้ เพราะเวลาเราจะ diff u เทียบกับ y เรามอง x เป็นค่าคงที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น หนึ่ง ส่วน x เขียนเหมือนเดิม เราก็จะ diff y กำลังสองเทียบ y ก็คือได้ สอง y นะคะ นี่ไงได้ออกมาแล้ว อ่ะ ส่วนตัวข้างล่างอันนี้ง่ายเลย เพราะว่า v เนี่ยมันอยู่ในรูปของ x คูณกับ y นะคะ เพราะฉะนั้นพอ v จับ diff เทียบ x เนาะ diff x ได้หนึ่ง y เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นได้ y อ่ะ ในขณะที่ diff v เทียบ y เหมือนกัน คราวนี้เรา diff เทียบ y เรามอง x เป็นค่าคงที่ diff y เทียบ y ได้หนึ่ง คูณกับค่าคงที่ x ได้ x ครบแล้ว เห็นไหมคะ ลักษณะเนี่ยเวลาเราจะหาจาโคเบียนเนี่ยให้เราสังเกตดีๆด้วยว่าการแปลงของเราเนี่ยมันเหมาะกับการนำ x ไป diff เทียบ uv หรือเหมาะกับการนำเอา u ไป diff เทียบ xy นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้พอเรา diff เสร็จ เราก็จะเหลือขั้นตอนของการหา determinant นะคะอ่าโดยเริ่มต้นจากคูณลงก่อนเนาะ แล้วก็ลบด้วยคูณขึ้นอ่ะไอตอนคูณลงก็ลบ y กำลังสองส่วน x กำลังสองคูณกับ x นะคะ เพราะฉะนั้น x จะตัดกับ x ข้างล่างที่มีอยู่สองตัว ก็เหลือลบ y กำลังสองส่วน x อ่ะคราวนี้ลบกับคูณขึ้น y คูณกับ สอง y ส่วน x เพราะฉะนั้นก็เป็น สอง y ส่วน x เอ้ย สอง y กำลังสองส่วน x นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันเหมือนกันเลย ตัวนี้ลบหนึ่ง ตัวนี้อีกลบสอง เพราะฉะนั้นเป็นลบ สาม y กำลังสองส่วน x อ่ะ และจากตรงนี้ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้วิธีแบบนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันจะยังคงอยู่ในรูปของ x กับ y มันจะยังไม่เปลี่ยนเป็น u กับ v เห็นไหมอ่ะ ถ้าตัวอย่างก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็น u กับ v ให้เรา เพราะว่าเราทำการแปลง x ให้อยู่ในรูปของ uv และเราทำการแปลง y ให้อยู่ในรูปของ uv แล้ว พอหาจากโคเบียนมันก็จะเป็น uv แต่ถ้าใช้เทคนิคนี้ พอหาจากโคเบียนเสร็จมันยังจะติดอยู่ในรูปของ xy ให้เราเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งอ่า ซึ่งเผอิญว่า เนี่ย ตัว u ของเราอะค่ะ มันคือ y กำลังสองส่วน x ซึ่งมันตรงกับตรงนี้เห็นไหมอ่า เพราะฉะนั้นเราก็แค่เปลี่ยน y กำลังสองส่วน x ตรงนี้ให้เป็น u ซะ เราก็จะได้จาโคเบียน uv ในรูปของ uv เรียบร้อยแล้ว แต่ตัวอย่างนี้จะมีแค่ u อย่างเดียวนะคะ อ่ะโอเคนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถัดไปตอนนี้เราได้ Jacobian แล้วนะคะ เราก็ไปใส่ตรงข้างหน้า du dv เนาะก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลองดู step ต่อไป อ่า ดังนั้นเราก็จับใส่ตามตัวการแปลงนะคะ ทฤษฎีบทของการแปลงเห็นไหมเขาบอกว่าเวลาที่เดิมเรามีตัวที่เป็นพิกัด x y นะคะพิกัดฉาก x y เนี่ย แล้วเราทำการแปลงไปสู่พิกัด uv ตรงนี้มันจะถูกเปลี่ยนเป็น u เป็น v ให้หมด อ่ะ ซึ่งจากตรงนี้ มันก็คือตรงกับ u ดังนั้น integrand เราเปลี่ยนเป็น u นะคะ ส่วนตรงนี้ที่เคยเป็น dx dy จะต้องถูกเปลี่ยนเป็นตัว Jacobian uv โดยใส่ absolute ด้วย แล้วค่อย du dv หรือจะเป็น dv du ก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ขอบเขตการ integrate ของเราเนี่ยเผอิญมันเป็นค่าคงที่ถึงค่าคงที่หมดเลย สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ดังนั้นใช้ du dv หรือจะใช้ dv du ความยากง่ายพอกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราใส่ Jacobian เนาะ แต่อย่าลืม absolute นะคะสำคัญมากนะ เพราะว่า Jacobian uv ของเราเมื่อกี้เนี่ย มันมีค่าออกมาติดลบด้วย ก็คือลบหนึ่งส่วนสาม u ให้เราใส่ absolute ด้วยนะคะ แล้วค่อย du dv อ่ะโอเค ได้ออกมา ตัด u ได้เห็นปะตัด u ได้ด้วยนะคะ และ absolute ของลบหนึ่งส่วนสามก็ออกมาเป็นบวกหนึ่งส่วนสามเสร็จแล้วตัวที่เป็น double integral ตรงนี้ integrand เหลือแค่หนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งเราเรียนมาแล้วว่า การหา integral สองชั้นหรือตัวที่เป็น double integral ตัวนี้ หากมันมี integrand หรือตัวถูก integrate ตรงนี้คือหนึ่งมันจะคือพื้นที่นะคะของบริเวณ อาร์ ยู วี นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ย้อนกลับไปดูพื้นที่ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยอ่ะด้านนี้ยาวหนึ่งใช่ป่ะสองลบหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็หนึ่ง สามลบสองนะคะ ดังนั้นพื้นที่เนี่ยก็คือหนึ่งคูณหนึ่งอืมซึ่งก็คือได้หนึ่งแล้วก็ไปคูณกับค่าคงที่หนึ่งส่วนสามข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่าได้คำตอบออกมาสำหรับข้อนี้นะคะ คือมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามอ่าเนี่ยแหละ อันนี้คือไอเดียหลักเลยนะคะของการเปลี่ยนตัวแปรนะ อันดับแรกเลยคือประโยชน์ของมันก็คือสามารถนำไปใช้ในกรณีที่ double integral ของเราค่ะ บางครั้งมันอาจจะ integrate ไม่ได้เนาะเราเลยจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนนะคะพอเปลี่ยนตัวแปรเสร็จแล้วมันทำให้ integrate ง่ายขึ้น หรืออย่างตัวอย่างข้อนี้นะคะ มัน integrate ได้แต่มันต้องมีการแบ่งช่วงของการ integrate เนี่ยหรือ double integral ของเราอาจต้องถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนสามส่วนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลองดูว่าการแปลงเนี่ยมันเข้ามาช่วยทำให้ขอบเขตการ integrate ของเราง่ายขึ้นไหมนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาเอามาใช้เพื่อประโยชน์ตรงนี้แหละนะคะ ถ้าสมมุติเรา integrate ได้โดยตรงเราก็คงไม่ใช้อะเนาะอ่าโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับว่า เราครบเนื้อหานะคะ ในส่วนของที่เป็นอินทิกรัลสองชั้นเนี่ยครบหมดแล้วนะตั้งแต่ที่อาจารย์สอนมาก็เยอะเหมือนกันนะคะอินทิกรัลสองชั้นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เราหาเป็นอินทิกรัลสองชั้นของพื้นที่สี่เหลี่ยมธรรมดาเนาะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองนะคะ แล้วก็เริ่มใช้พิกัดเชิงขั้วเข้ามาช่วย เริ่มมีพิกัดทรงกระบอกใช่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่พิกัดทรงกระบอกมันเป็นของอินทิกรัลสามชั้น เริ่มมีพิกัดเชิงขั้วเข้ามาช่วย เริ่มมีการเปลี่ยนนะคะ ตัวแปรเข้ามาช่วยอ่าคราวนี้อาจารย์อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอาจารย์คงยังไม่ขึ้นอินทิกรัลสามชั้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทบทวนให้นะเดี๋ยวนะตอนนี้มันกี่นาทีแล้วเนี่ย เราเบรกไว้ทีนึงก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาทวนโจทย์กันดีไหมคะ ตอนนี้คลิปมันผ่านไปกี่นาทีแล้วเอ่ย ได้จับเวลาไหมอาจารย์ก็ลืมจับเวลาเลย ครึ่งชั่วโมงยัง ถึงไหมคะ ถึงไหมอ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวอาจารย์ stop ไว้หนึ่งรอบก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาแบบฝึกหัดท้ายบทตรงนี้นะคะ มาทบทวนให้พวกเราก่อนอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเค สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นะจ้ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ